สวัสดีครับ แฟนๆชาว digimon ทุกๆท่านครับ วันนี้นะครับเราจะมา unboxing ครับ นี่เลย NXEdgestyle นะครับ Digimon Unit Omegamon ครับ ตัวนี้นะครับเคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันธรรมดานะ ตัวนี้ครับจะเป็นเวอร์ชันพิเศษครับ แต่ผมหมุนกล่องให้ดูก่อนนะ ตัวนี้ครับจะเป็นเวอร์ชัน Special Color Version นะครับ จะเป็นสีแบบ metallic นะ ที่มีความเงา สวยสดกว่าเวอร์ชันเดิมครับ เราจะรอช้าเลยครับ เรามา unbox กันดีกว่าครับ มาแล้วครับ แชป นี่เลยครับ แกะออกมาเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ อยู่ในพลาสติกใสทีนะ สวยมากเลยครับ สีสดมากเลย ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบประกอบนะครับ กับวิธีการต่อต่างๆนะ มีตัวฐานให้ด้วยครับ เป็นตัวเบสสีใสครับ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับ เพราะนี้ติดสกอตเทปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเพิ่มนิดนึงครับ เป็น part ใสนะครับ เอฟเฟกต์พลังนะครับ กับผ้าคลุมของ omegamon ครับ omegamon นะครับ เมื่อกี้ลิ้นพันกันโทษทีครับ <laughs> ต่อไปนะครับ เราจะมาเปิดกันครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ มาแล้วครับ นี่คือส่วนตัว body นะครับของ omegamon นะครับ มาดูใกล้ๆ คือ detail สวยมากจริงๆครับ สีสดมากนะครับ คม ดวงตานี่คือชัดมากเลยครับ มาที่แขนซ้ายกันก่อนครับ omegamon นะครับ เป็น digimon ที่เกิดจากการรวมร่างนะครับ ของสองตัวละครนะ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู นั่นก็คือ วอลเกมอนครับ รวมร่างกับ เมทัลการูรูมอนนะครับ ถึงจะกลายเป็นตัวนี้ได้นะ สังเกตครับว่าที่แขนซ้ายนะครับ จะมีหัวของวอลเกมอนอยู่นะครับ ตรงนี้คือโล่นะครับ Brave Shield Omega ครับ และนี่ก็คือส่วนหัวของวอลเกมอนนะครับ ส่วนแขนขวาจะเป็นหัวของเมทัลกรูลูมอนนะครับ สวยมากเลยครับ ตอนนี้จะมีรูนะครับไว้เสียบผ้าคลุมเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาประกอบ part กันดีกว่าครับ ในกล่องนี้นะครับ นอกจากจะมีตัว body แล้วนะครับ ยังจะมี part ของตัวดาบครับ แล้วก็มีตัวกระบอกปืนนะครับ มาพร้อมกับคลื่นพลังดาบครับ เราจะมาต่อตัวดาบกันก่อนนะ ก่อนจะต่อนะครับ เราจะมาดู detail กันก่อนครับ ก็ไม่โฟกัสนะฮะ นี่ครับ สวยมากครับ บนดาบนะครับจะมี digicode นะครับ ที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษแปลว่า all delete นะครับ หรือว่าลบทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะครับ เราก็ต้องมาต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีจอยอยู่ตรงใต้ปากเขานะเรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ เป็นอาวุธของ omegamon นะครับ แขนซ้ายชื่อว่าเกรซอสนั่นเองครับ เท่มากเลยครับ มาพร้อมกับคลื่นพลังดาบของเขานะครับ ตัวนี้เลย สวยมากครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาติดตั้งตัวกระบอกปืนให้กับ omegamon นะครับ ที่แขนขวานะครับ โดยนะครับ ตัวจอยอยู่ข้างในปากอันนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ กระบอกปืนตัวนี้นะครับ เข้าไปเรียบร้อยครับ แขนขวาพอติดปืนเข้าไปแล้วนะครับ จะมีชื่อว่าการูลูแคนนอนนะครับ เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายของ omegamon เลยนะครับ ยิงเป็นคลื่นพลังออกมาจากกระบอกปืนนะครับ จากหัวของเมทัลการูลูมอนครับ เท่มากเลยฮะ ตัวนี้นะครับมีตัวขยับนี่คือขยับได้หลายส่วนมากเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหลวมนะ จอยต่างๆค่อนข้างที่จะหลวมครับ แต่ว่าถึงจะหลวมแต่ก็ยังเท่อยู่นะ นี่ครับ All delete นะฮะ เท่จริงๆครับ สีสวยมาก คอขยับได้นะครับ แขนหมุนได้360องศาเลยนะ ข้อแขนก็งอได้ครับ งอขึ้น โอ้ท่านี้เท่เลยนะครับ กำลังโชว์ปืนอยู่แล้วก็ แทงดาบใส่ศัตรู ต่อไปนะครับเราจะมาแกะ part ของผ้าคลุมกันต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตอนนี้จะมีจอยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียวนะครับ เราต้องค่อยๆงอมานะ งอมาให้มันได้รูปร่างครับ แล้วเราค่อยใส่เข้าไปที่ตัว ข้างหลังของ omegamon นะครับ ผ้าคลุมใส่ได้แล้วครับ เท่มากครับ แต่ว่าแขนหลุดนะ ไม่เป็นไรครับ อันนี้มันเป็น figure ที่สามารถที่จะหลุดได้ง่ายๆนะครับ อันนี้หลุดออกมานะครับ เราก็แค่ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ใกล้ได้แล้วครับ สวยมากเลยครับ พอติดผ้าคลุมเข้าไปแล้วค่อยดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่คือ detail ทั้งหมดครับ บทของเขานะครับ omegamon นะครับ จริงๆแล้วตอนที่เขาฟิวชั่นลงมาเนี่ย ส่วนมากแล้วเขายังไม่มีผ้าคลุมนะ ผ้าคลุมนะครับจะออกมาเองก็ต่อเมื่อตอนที่ omegamon นะครับ ต้องการที่จะบินนะครับ หรือว่า เอาออกมาป้องกันตัวเองนะครับ จากการโจมตีของคู่ต่อสู้นั่นเองครับ สวยจริงๆครับ อันนี้ detail ดีมากครับ ตอนนี้นะครับในเว็บ Dream Toy ผมไม่แน่ใจว่าของหมดหรือยังนะครับ แต่ว่า รู้สึกว่าคนไทยนะครับ ตามหากันเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดคนไหนสนใจก็คือสามารถสั่งซื้อได้จากเว็บ Dream Toy ได้เลยนะครับ ต่อไปครับเราจะมาแกะ part ของ ขาตั้งกันนะครับเพื่อมาตั้งโชว์นะครับผม part ทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นตัวฐานนะ 1 ชิ้นนะครับ สวยมากนะครับ ฐานสีใส ก็จะมีเสาตั้งนะครับ ขนาดยาว 3 แท่งนะฮะ แล้วก็เสาขนาดสั้นนะครับ อันนี้สามารถที่จะงอได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะไว้ตั้งเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ไว้ตั้งตัว omegamon นะครับ นี่เลยครับ ตรงจะพูดว่าไงดีนะ ตรงใต้โมเดลแล้วกันครับ ตรงใต้ตัว figure นะครับ จะมีรูอยู่นะครับ ตรงนี้ ไม่เสียบนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะ ก็ผิดด้านครับ ต้องเป็นด้านหัวเล็กนะครับ โอเค มั่นคงแล้วครับ เต้นๆโอ้โห พอตั้งแล้วคือมั่นคงจริงๆครับ สวยมากฮะ คือดีจริงๆนะครับ พอเราตั้งโชว์ปุ๊บเนี่ย detail เขาจะดูดีขึ้นมาเลยครับ เราสามารถที่จะจัดโพสท่าถ่ายรูปได้สวยจริงๆครับ เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปนะครับ ผมจะมาถ่ายภาพช็อตสวยๆให้ทุกคนได้ชมนะครับ ต่อไปครับ จะเป็น part ของเอฟเฟกต์นะครับ จะมี1นะครับ จะเป็นตัว part ใส่นะครับ เป็นคลื่นดาบนะครับ โห ของเกรซอสนะฮะ กับอันนี้ผมยังไม่ได้ออกมาจากซองเลย part นี้ครับ จะเป็นเหมือนกระสุนปืนนะครับ ตอนที่ omegamon ยิงถ้าไม่ตายการูรูแคนนอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาตั้งโชว์ให้ดูนะครับ แต่นได้แล้วครับกับเอฟเฟกต์นะครับ การฟันดาบของ omegamon นะครับ เกรซอสนะครับ มาพร้อมกับคลื่นดาบ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้นะครับ กว่าจะจัดท่าได้ค่อนข้างที่จะยากเอาเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าข้อต่อเนี่ยครับ ตรงส่วนตรงหัวโปเกมอนนะครับ จอยส์มันค่อนข้างที่จะหลวมนะครับ ผมเห็นคนอื่นได้มาก็หลวมกันนะ มันเลยกว่าจะจัดท่าได้นะครับ ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าความเท่ของมันทำให้ผมให้อภัยได้นะ <laughs> เท่จริงๆครับ กับ part นี้นะครับ ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ part ของเอฟเฟกต์ของการูรูแคนนอนกันบ้างนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเอฟเฟกต์ที่2นะครับของ omegamon นะครับ นั่นก็คือการูรูแคนนอนครับ เอฟเฟกต์การยิง สวยมากครับ คือจัดสนุกนะ มาเล่นถ่ายรูปได้นะครับ หมุนได้หมดเลยนะครับ สวยจริงๆครับ นี่ ก็สำหรับโมเดลตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดให้ผมรีวิวให้ฟังนะครับว่า มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เอาเป็นข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีนะครับก็คือสีสันสวย สดนะครับ detail คือเหมือนในการ์ตูนมากนะครับ สวยจริงๆครับ แต่ก็ที่สำคัญนะครับ มีตัว base แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ พลังให้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ กับราคานี้นะ นี่ครับ คือสวยทั้งสองเอฟเฟกต์เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาจับ omegamon นะครับ ถ่ายรูปได้หลายรูปแบบเลยนะครับ นี่คือ detail โดยรวมครับ ต่อไปนะครับมาส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ กับตัวนี้นะ ข้อเสียแรกเลยที่ผมเจอนะครับ ก็คือ 1 ข้อต่อนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ หลุดค่อนข้างง่ายนะครับ โดยเฉพาะแขนข้างซ้ายนะ ข้างขวาเนี่ยครับไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า แน่นเลยนะครับ แน่นเลย จุดขยับต่างๆค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ แต่ก็ยังมีจุดหลวมบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงส่วนเอวนะครับ ส่วนเอวนี่งอไม่ได้นะครับ ได้แต่หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างเดียวนะ ตัวนี้ ผ้าคลุม ค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีครับ ไม่ เอ็นไม่อะไรนะ แต่คิดว่าระยะยาวนะครับ มีโอกาสที่จะ งอนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะหนัก โมเดลตัวนี้นะครับ ผมขอให้คะแนนนะครับ 8.5 เต็ม 10 ครับ สำหรับคนไหนสนใจนะครับ สามารถจะเข้าไปสั่งซื้อได้ในเว็บ Dream Toy เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย